Time wakes up to make us better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NSKK7700TV อยู่กับผมเอ็นคนเดิม เพิ่มเติมวันนี้เลยก็ในเกม Sausage Man หรือเกม พับจี ไส้กรอกนั่นเอง ฝากช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องหน่อยนะกันนะครับผม พอดีเปอร์เซ็นต์คนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามเยอะมากเลย ก็ฝากช่วยกันกดด้วยกันหน่อยนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ดูสิชูป้ายกันยกใหญ่เลย โอเค ทีมเรามีเทพเจ้าคอยแบกแล้ว ก็จะเล่นง่ายหน่อย โอเค เครื่องบินคริสต์มาสกันเลย จริงด้วยช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนี่นะ
Number 4, lead the team. Number 2, lead the team. Number
ลงห้องแลบดีกว่า
lead the team.
เฮ้ยมีคนลงด้วย มีคนลงห้องแลบด้วย ต้องหาปืนก่อนเลย ตรงนู้นแล้วกัน ออกซ้ายหน่อยแล้วกัน เฮ้ยปืนนี้ดีเอามานี่ ทา9ชีวิตจริงคือทาอะไรนะเขาเรียกทาโว่ปืนทาโว่ใช่ใช่ใช่ เลี่ยงลิขสิทธิ์เลี่ยงลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรหรอกเลี่ยงลิขสิทธิ์ M16 เอามา เฮ้ยไอ้ตรงเอามานี่ก่อน โอเคเฮ้ยปืนนี้ดีเอามานี่แทน M16 เลย QBZ 192อันนี้ของดีเก็บมา เอามาแทน M16 ไม่ใช่อะไรหรอก ปืนนี้ก็ดีนะกระสุนเยอะดี แมกกาซีนเจ๋งเอามานี่AK12 เฮ้ยกล่อง โอ้ทองคำแท่งเจ๋งเอามานี่ โอเคช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรก็รูทของก่อน ไม่มีที่เขย่าไว้ได้ไงที่เขย่าเจ๋งเอามานี่ ที่เขย่า ได้ยินแต่เสียงแล้วตัวไปไหน ตัวอยู่นู่น ผมโดนอะไร โอ้โหมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคจบละ ยังไม่ทำอะไรเลยผมไปก่อนเพื่อนแล้ว ไม่ จบละ ผมยังไม่ทำอะไรเลย ไปก่อนเพื่อนละ เร็วๆจะซ้ำก็รีบซ้ำไม่ได้ไปเกิดใหม่สักที เร็วๆรีบซ้ำ ไม่ซ้ำเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยแล้วนั่นโอเคเบอร์2เขามาช่วยแล้ว สู้เขา สู้เขาเบอร์2สู้เขาสู้เขา ไม่เรียบร้อย โอเคส่งไปเกิดใหม่เรียบร้อย โอเคบินหนีจากตรงนี้ให้ไวเลย ไปหาเบอร์4ดีกว่า หนีจากตรงนี้ให้ไวเลย
Attention! The new elimination leader has appeared.
ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปูไปละ ไปหาเบอร์4ดีกว่า นั่นอะไรเบอร์4กำลังยิงใครอยู่ โอ้โหยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ช่วยแล้วกันโอเคช่วย
Attention! The new elimination leader has appeared.
ไม่อยากเล่น snipe เท่าไหร่อะเล่นยากกว่า snipe เกมนี้ วู้โดดลงมาแล้ว มีอะไรบ้าง เอาการ์ดมา ฮึบ ชุบ AK12 ดีกว่า AK12 ซ้ำให้ QBZ 192อันนี้ของดีเอามา อันนี้ทิ้งไปโอเค ฟาร์มของตรงนี้สักหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีของเลย magazine เยี่ยม ยาน้ำที่ดูดซ่วม เพื่อนไปไหนหมด ข้ามไปฝั่งดีกว่า ปั๊มยาน้ำ อ๋อเพื่อนไปรู้ตรงนู้น โหอยู่กันคนละโยชน์เลย อยู่กันคนละ เออช่างมันเถอะ คนละโยชน์เลย โอเค แคปซูลขยับ เอ้าทิ้งปืนทำไมทิ้งปืนทำไมแย่แล้ว ผมจะทิ้งปืนทำไมเนี่ยโอ้ตาย จะทิ้งปืนทำไมวะ ไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่า ฮึบ ชึบ ถึงไหม ถึงอยู่โอเคได้อยู่ จะไปชุบเพื่อนก่อน ยิงทิ้งไป โดดขึ้นไปฮึบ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 โอเคได้อยู่ ฮึบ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 โดดขึ้นไป โห ยิงมาจากไหนเนี่ย ฮะ ไม่เห็นตัวยิงมาจากไหน โหโปรแน่ๆแบบนี้ ไม่เห็นตัวแล้วยิงมาได้ยังไง ชื่อจีนซะด้วย โหโปรแน่ๆ แปลกๆละ ฮะ แปลกๆเดี๋ยวดูหน่อยดิ ไม่เห็นตัวแล้วยิงโดนได้ไง ผมว่าโปรแล้วคนนี้ หมายถึงคนที่แบบอยู่ทางมุมชื่อชาโดภาษาจีน โอเคเรียบร้อยโดนโปรเล่น ไม่เห็นตัวแล้วยิงได้ไง ฮัลโหล โอ้โหโดนโปรเล่น จบละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับใครที่เข้ามาดูแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ไม่ไหวเจอโปร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับไปละ
I wanna say goodbye, but you're getting me high. Control.